สวัสดีครับมาพบกันต่อเลยนะครับผมลัคนาราศีต่อไปของเรานะครับแรนดอมขึ้นมานะครับก็คือลัคนาราศีกรกฎนะครับในปีสองสองใช่ไหมครับสองศูนย์สองสองจะเกิดอะไรขึ้นกับลัคนาราศีกรกฎนะครับนำแสดงโดยน้อง SPRITE ของเราเองนะครับหนึ่งในอีเทอร์นอลที่เป็นเด็กนะครับผมความเป็นเด็กของคนลัคนาราศีกรกฎจะทำให้คุณผ่านวิกฤตในปีนี้ไปได้หรือไม่นะครับผมมาดูกันครับว่าในดาวที่สำคัญของคนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยนะมันก็จะมีแค่ดาวใหญ่สี่ดวงด้วยกันถูกไหมครับถ้าเรามองตั้งแต่เรือนนี้เลยนะครับก็คือเรือนของปัตตนินะครับอ่ะเดี๋ยวใส่สีเข้าไปนิดนึงนะครับผมใส่สีเข้าไปนิดนึงในเรือนนี้คือเรือนของปัตตนินะครับคู่ครองและหุ้นส่วนเราจะเห็นว่าในปีที่ผ่านมาเองเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยหนักเหนื่อยไหมอืมหนักเหนื่อยไหมมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองไหมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบเราไหมมีเกณฑ์ตรงนั้นอยู่นะครับเพราะว่าเสานั้นคือเรื่องของความอดทนเรื่องของแม่มีผู้หญิงคอยสนับสนุนเราอยู่นะครับคนลัคนาราศีกรกฎเมื่อเราตั้งตนุแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จบจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ยเขาก็ยังอยู่ตรงเนี้ยนะครับยังอยู่ตรงราศีมังกรเนี่ยครับไปจนถึงประมาณสักมีนาปีหกหกนะครับเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะไปจนถึงประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับยาวๆไปเนี่ยเสาร์ยังเป็นปัตตานีเป็นคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะอาจจะมีความหวาดระแวงได้บ้างในการที่จะคบหาใครถูกไหมครับในการที่จะเลือกของการในคบหาใครหรือว่าในเรื่องของการงานเองเนี่ยเราก็จะต้องมีในเรื่องของการที่จะต้องเอ่อดูทุกสิ่งทุกอย่างให้ถ้วนถี่เนาะต้องละเอียดรอบคอบนิดนึงเพราะว่าคำว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวโทษทุกข์ถ้าเราใช้ดาวเสาร์ผิดทางนะครับถ้าเราใช้ดาวเสาร์ผิดทางมันก็นำมาซึ่งความโทษทุกข์ ได้ถ้าเราใช้ดาวเสาร์มากจนเกินไปมันก็คือเรื่องของความหวาดระแวงนะครับเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของความที่แบบว่าต้องทนทายาทเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้เราดาวเสาร์ในเรื่องของสิ่งที่ดีล่ะเช่นหาผู้หญิงหาคุณแม่หาคุณป้าหาคนที่มีอายุนะที่เป็นผู้หญิงคอยสนับสนุนเรานะแบบนี้ทำงานทำงานกับผู้หญิงได้ไหมอ่านะเพราะเสาเป็นปัตตานิมันเป็นเพศหญิงนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่แบบกว้างขวางทำงานเกี่ยวกับต้นไม้ได้ไหมทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมได้ไหมทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรรมได้ไหม แบบเนี้ยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ดาวให้เป็นนะครับคนลัคนาราศีกรกฎเองคุณต้องใช้ดาวเสาร์ให้เป็นเพราะว่าเสาร์มาตกอยู่ในเรือนของปัตตานีของคุณแล้วนะครับเพราะนั้นนี่คือหลักที่เราต้องใช้เนาะรู้จักเรื่องของดวงดาวก็รู้จักวิธีเราอาจจะบอกว่าคนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยอาจจะเหนื่อยอาจจะแบบว่าวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนของคุณมากมายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรือนลาภะของคุณนั้นมีดาวราหูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับราหูเป็นราหูนิดไงมีลาภเข้ามา หรือว่ามีเรื่องของการที่แบบว่าคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาตรงเนี้ยมันเข้ามาปุ๊บมันเป็นราหูนิดมันมาล้วงทรัพย์คุณได้ไหมมันมาเอาลาภะของคุณได้ไหมได้ นะครับได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นราหูนิดนะเพราะนั้นคดีความเกี่ยวกับบ้านและดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาพวกนี้ถ้าเราพยายามจำกัดมันกำจัดมันออกไปให้หมดลาภที่ได้เข้ามามันก็น่าจะดีจริงไหมครับหรือว่าราหูเองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ ราหูเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์รถยนต์เป็นราหูนิดอ่าเนาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมีไหมมีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันก็มันมาเป็นลาภะให้เราบางทีนะเขาบอกว่าราหูนิดเนี่ยเออมันคืออะไรที่แบบว่ามันเหลือแล้ว มันเหลือแล้วเข้าใจคำว่าเหลือไหมคนอื่นเขาไม่เอาอ่ะแล้วเขาโยนมาให้เรา เราก็รับเศษเดนมาแต่ถ้าเศษเดนมันเป็นเศษเดนที่แบบโอ้โหมีมูลค่าล่ะเออ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันต้องใช้ดาวให้เป็นนะราหูเองเนี่ยหลังจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวพอเดือนมีนานี่แหละนะครับเขาจะย้ายนะตามรูปแบบของดวงดาวที่ผมได้ทำคลิปออกมาแล้วทั้งหมดเก้าดาวด้วยกันนะครับผมดาวราหูเองเนี่ยเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีอะไรเอ่ยราศีเมษนะครับผมวันที่ประมาณสามสิบมีนานะครับเพราะฉะนั้นเขาจะย้ายเข้ามาตรงนี้ละนี่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันคือกรรมะครับการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องของการเดินทางเรื่องของรถยนต์ใช้รถยนต์อย่างเงี้ยได้ไหมได้จะซื้อรถปีนี้ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แล้วนะครับการซื้อรถซื้อปีนี้ซื้อได้แล้วเพราะว่าอะไรปีที่แล้วราหูมันเป็นนิดอยู่ถูกไหมครับมาเป็นลาภะเป็นนิดมันก็เอาลาภเราไปแต่ถ้าปีนี้คุณจะเปลี่ยนรถอ่าคนลัคนาราศีกรกฎคุณจะเปลี่ยนรถได้ไหมได้เพราะราหูคุณเข้ามาเป็นกัมมะเมื่อคุณเปลี่ยนรถคุณก็เอารถมาใช้ในกัมมะการงานการกระทำการเดินทางของคุณนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ไปแล้วพอราหูอยู่ตรงนี้กัมมะยังไงมันต้องมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาตรงนี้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 ใช่ไหมมันก็มาทำจตุสดายมาทำตีโกนมาทำเอ่อการโยกเข้าหานะครับพอมันทำเข้ามาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะครับปีนี้อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้เนาะจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็ต้องมาดูว่ามันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงเพราะหนึ่ง ในช่วงนี้ดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยมรณะเปลี่ยนแปลงเพราะผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนเราถูกไหมครับเปลี่ยนแปลงเพราะผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนเราแต่ตอนนี้พฤหัสเองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ราหูมันอยู่ตรงนี้มันไม่มาเจอกัน นะครับเมื่อมันไม่มาเจอกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ตีความของดาวพฤหัสเองเนี่ยคือดวงนี้เลยเนี่ยว่าพฤหัสดวงนี้มันคือพฤหัสที่เสียนะครับเพราะว่ามันตกอยู่ในเรือนมรณะเราต้องระวังในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านระวังในเรื่องของการใช้ความคิดวิเคราะห์พิจารณาสิ่งต่างๆก่อนที่เราจะสรุปแก้ไขหรือว่าทำมันออกไปนะครับเพราะว่าพฤหัสมันเป็นปัญญานะครับพฤหัสเป็นปัญญาไม่ใช่มยุรานะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสเองอยู่ในเรือนของมรณะเนาะโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนหัวใจเรื่องของสมองนะครับตรงนี้ต้องระวังไว้แล้วก็ผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะตรงนี้ต้องระวังไว้แต่หลังจากเมษาแล้วเหตุการณ์มันก็จะดีขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญและเป็นเกษตรบดีถือว่าหลังจากเมษาแล้วตรงนี้ดีมากนะยาวต่อไปจนถึงปีอะไรเอ่ยปีหกห้าเลยปีหกหกนะครับปีหกหกแล้วทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นเกษตรบดีตรงนี้ก็เป็นเกษตรบดีด้วยกันทั้งคู่เนาะเขาก็อาจจะเป็นคู่ศัตรูกันนะครับมันเป็นคู่ศัตรูกันเพราะนั้นมันมีคนหนึ่งดีอีกคนหนึ่งอาจจะไม่สนับสนุนเราเราก็ต้องเลือกเลือกยังไงล่ะเออเลือกที่จะเป็นเอ๊ะเป็นนกสองหัวได้ปะ เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะคือคุณคุณต้องรู้จักการใช้ดวงดาวอ่ะในเมื่อพฤหัสมันก็เป็นสุภะเสาร์ก็เป็นเกษตรบดีอ่ะคุณก็ต้องรู้จักทางหนีทีไล่ใช่ป่ะรู้ว่าคุณจะใช้พฤหัสตรงนี้ยังไงรู้จะต้องใช้เสาร์ยังไงเสาเป็นผู้หญิงพฤหัสเป็นผู้ชายเสาเป็นแม่พฤหัสเป็นพ่ออ่า คุณก็ต้องรู้ละว่าเอ๊ะคุณจะใช้ดาวพฤหัสในเรื่องไหนพฤหัสอาจจะใช้ในเรื่องของปัญญาเสาร์อาจจะใช้ในเรื่องของความอดทนถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้นะครับเสาเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ทั้งเสาทั้งพฤหัสเนี่ยได้พฤหัสคือปัญญาปัญญา ทำไปสู่ความเป็นสุภาก็คือความสุขความเจริญเสาเป็นปัตตนิอดทนต่อคู่ครองอดทนต่อการงานให้มันเยอะมากขึ้นอ่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยแบบนี้มันก็คือถือว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเรื่องราวที่เราสามารถที่จะจัดการได้นะครับจัดการได้รู้จักวิธีการแบ่งดาวให้เป็นมนุษย์ยูครับอีกหนึ่งดวงที่อยู่ในเรื่องของกรรมะมานานนะงานเก่างานแก้งาน ระดับชาติงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนจะเป็นเรื่องของงาน สิ่งมีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บความป่วยความตายแบบนี้ได้ไหมได้นะครับงานใหญ่งานต่างประเทศได้ไหมได้นะครับมนุษย์ยูจะย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงของประมาณสักกรกฎานะครับแล้วก็ย้ายกลับมาประมาณวันที่หนึ่งธันวานะครับย้ายกลับไปย้ายมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นมนุษย์ยูเป็นศูนย์ ศูนย์ อาจจะบอกว่าศูนย์เป็นลาภใหญ่ หรือพอศูนย์มาอยู่ตรงนี้มันก็ไปเจอกับห้าที่ย้ายมาตรงนี้พอดีมันเป็นห้าศูนย์ มันเป็นทุกขลาภได้ไหมได้นะ มันอาจจะมีทุกขลาภได้ไหมอาจจะเป็นห้าศูนย์ไงคือผู้ใหญ่ไม่ผู้ใหญ่ไม่ดิ้นแล้วอะเออผู้ใหญ่ไม่ดิ้นแล้วก็เราก็เลยได้ลาภได้มรดกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คงไม่อยากมีใครอยากได้หรอกใช่ไหมครับผมเพราะนั้นบางทีมันก็อาจจะต้องแบบว่าหาลาภจากความสุขความเจริญที่ผู้ใหญ่เขาเอามาให้นั่นแปลว่าเราต้องไปคบหาผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆคนที่เคยสนับสนุนเราให้เขาช่วยเหลือเราเนาะทีนี้พอมันเป็นห้าเจ็ดแล้วมันมีศูนย์ด้วยมันก็มีความบาดหมางเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนเดิมนะครับมันต้องระวังเอาไว้นะครับราหูเองอย่างที่บอกว่าย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของกรรมะนั่นถือว่าดีการเปลี่ยนแปลงรถเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะนั้นพอสรุปแบบนี้สั้นๆง่ายๆว่าคุณจะต้องรู้จักการใช้ดาวให้เป็นนะครับผมจะไม่ทำนายว่าปีนี้มันจะดีอะไรยังไงนะครับในเรื่องของการใช้ดวงดาวทั้งสี่ดวงดวงใหญ่นี้แต่คุณต้องเข้าใจว่าเสาคือแม่เสาคือผู้หญิงอยู่ในเรือนปัตตานีคือความอดทนต้องอดทนให้ได้ต้องพยายามเหน็ดเหนื่อยให้ได้แล้วคุณจะได้ในความเป็นเกษตรบดีความมีรากฐานพฤหัสเองในช่วงแรกเป็นมรณะถูกไหมก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเสร็จแล้วพอย้ายไปสุภาพมันคือความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นต้องใช้ผู้ใหญ่คนนี้ให้เป็นหาผู้ใหญ่คนนี้ให้เจอหรือใช้ปัญญาใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้เป็นนะครับมนุษย์ยูอยู่ในเรื่องของกรรมะงานเก่างานแก้งานที่แบบว่าต้องช่วยเหลือคนงานความเจ็บป่วยความเจ็บความตายนะครับก็อยู่ในเรือนกรรมะมาตั้งนานละการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้ไหมได้นะพอย้ายมาอยู่ในเรือนของลาภะมันก็โยกซ้อนโยกกันเข้าไปตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องของทุกขลาภเกิดขึ้นได้นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องระวังในเรื่องของเนี่ยห้าเจ็ดศูนย์ที่จะเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะแต่แล้วพอมันย้ายกลับมามันก็มาเจอกับมฤตยูคือแปดสิบนะครับแปดสิบแปลว่าอะไรแปดสิบแปลว่าดื้อ แปดสิบแปลว่าดื้อแปดสิบแปลว่ามีทิศทางเป็นของตัวเองได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นศูนย์ก็คือเรื่องของงานใหญ่นะครับงานต่างประเทศราหูคือเรื่องของงานแปลกงานที่แบบว่าแปลกแตกต่างแปลกแหวกแหกหรือว่าเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่การเดินทางนะครับการใช้ไหวพริบเพราะนั้นถือว่าปีนี้เนี่ยพอเรามองแบบนี้ดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าหลังจากมีนาเป็นต้นไปเนี่ยโอ้โห ปังปังปุริเย่แน่ๆเลยนะครับคนลัคนาราศีกรกฎปังกำลังสามปัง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 ปุริเย่แน่ๆนะครับน้องสปายของเราเนาะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูกันครับว่านอกจากนี้เนี่ยอ่ะเราดูตรงนี้ผ่านไปแล้วเนาะ เราก็อ่ะขอลบตรงนี้ทิ้งนิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนการเลคเชอร์ให้คุณนะครับจะไม่ใช่แบบว่าเป็นการลักษณะแบบว่าดวงของแต่ละคนมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เสมอไปมันอาจจะไม่ใช่นะมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันถ้าเรารู้จักในการเรื่องของการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของดวงดาวเราจะเข้าใจว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงกับเรื่องของดวงดาวนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะไปดูน้องสไปซ์กันครับผมอ่าน้องสไปซ์วันนี้มาในชุดฟอร์มที่สวยงามมากนะครับประมาณนี้เนาะเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งหมดสิบสองเดือนจะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหเห็นแล้ว ทำไมเพจนี้เขาลงทุนทำขนาดนี้นะครับอ่ะไปดูก่อนครับว่าเรื่องไพ่ดีกว่าอ้าวเรามาคั่นด้วยไพ่ครับ ปีนี้เราจะใช้ The V Tarot นะครับ V Tarot ของน้อง SPRITE คืออะไรครับ ก็คือ Vampire Tarot นั่นเองนะครับไพ่ใหม่ของผมเนาะก็จะมีเอาให้โยนโฉมกันทั้งปีนะครับผมเราจะเห็นเลยครับว่าในเรื่องของเอ่อไล่ไปเลยเรื่องของการงานการงานเป็น The Chariot นะครับการงานเป็น Chariot เห็นไหมมันต้องเดินต่อไปมันต้องเดินต่อไปอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือเรื่องของมฤตยูกับราหูใช่ไหมครับมันเดินต่อไปเนาะประมาณนี้เป็น Chariot นะครับการงานของคุณอาจจะมีการเจริญก้าวหน้ามากขึ้น หรือว่าคุณเองอาจจะมีหนทางมีเวของตัวเอง ที่อยากจะทำนู่นทำนี่คุณก็ทำต่อไปนะครับเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินคุณเป็น The Empress นะอ้าวเป็น The ตัวนี้น่าจะเป็น High Priestess นะครับผมตัวเบอร์สองน่าจะเป็น High Priestess นะถ้าจะไม่ผิดนะเป็นไพ่ใหม่นะเบอร์สามถึงจะเป็น Empress นะครับเพราะนั้น High Priestess นั่นคือการเงินครับคุณรู้จักที่แวมไพร์สาวตัวนี้รู้จักที่จะใช้ไหวพริบใช้ปัญญาเนาะมีทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะครับเพราะนั้นการเงินคุณต้องรู้จักการใช้เงินของคุณให้เป็น เพราะว่าเป็น High Priestess มีทั้งก้าวร้าวและก็อ่อนนุ่มถูกไหมครับอ่ะในเรื่องของความรักล่ะครับความรักเขาบอกว่าเป็นสี่ดาบพักเอาไว้เลยพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยเนาะการไม่มีผัวเป็นลาภอันประเสริฐนะครับประมาณนั้นเอ๊ะแต่แปดห้าห้าเจ็ดเอออาจจะเหนื่อยอาจจะอะไรเนี้ยอาจจะแบบเรื่องของความรักอาจจะแบบว่า นอนตาย นอนตายคาเตียงเออไม่รู้ไปทำนายเอาเองเนาะอาจจะแปลว่าแปลว่าอะไรนะ <laughs> สี่ดาวมันแปลว่าการพักผ่อนการหรือการฟื้นจากความตายหรือการแบบว่าเออเนาะหยุดหยุดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเสามันอยู่ในเรื่องของปัตตานีไงแล้วราหูมันอยู่ในเรื่องของกัมมะบางทีไพ่ใบนี้มันอาจจะบอกคุณว่าเออเจ็ดกับแปดนะมันอยู่ตรงนี้นะทั้งกัมมะทั้งปัตตานีนะมันวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนหาเยอะมันก็เหมือนกับวิ่งไล่หามันก็ไม่เจอสักทีถูกปะเพราะนั้นมันก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นก็นิ่งอยู่เฉยๆก่อนดีไหมส่วนในเรื่องของสุขภาพเป็นสิบถ้วยครับเนาะถือว่าดีเลยสิบถ้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีมากกำลังจะดีงามนะครับสิบถ้วยเองก็คือไพ่แห่งความปรารถนาเนาะสมหวังความสำเร็จกำลังจะมาอ่านี่คือคอนเซ็ปต์ของคนลัคนาราศีกรกฎโอ้ยดีอะไรขนาดนี้นะครับผมอ่ะไปดูกันต่อเลยครับว่าใน สิบสอง เดือนที่เมื่อกี้เราบอกนะครับผมเราไล่ชาร์ตกันไปเลยว่า สิบสอง เดือนของคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะที่นี่เขาทำละเอียดจริงๆนะครับเสียดายนะครับถ้าไม่ได้ดูเนาะแต่ถ้าดูไปแล้วไม่รู้เรื่องก็เสียดายเหมือนกันเนาะอืม <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่มีคนดูผมก็ทำนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆตามใจของผมนะครับอยากทำอะไรผมก็ทำนะครับใครไม่ดูก็ช่าง พระบิดาพระมารดาเข้าไปนะครับผมโอเคไปต่อที่ในเรื่องของลัคนาราศีกรกฎกันนะครับสิบสองเดือนเป็นแบบนี้นะครับน้อง SPRITE ของเราจะเห็นว่านี่ผมไล่เรือนเป็นตนุกดุมภาษาชาพันธุปุตตะอลิปนิมรณสุภกมะลาลาภะนะครับรูปดาวเนี่ยจริงๆเนี่ยพอทำแบบนี้มันละเอียดมากแต่คุณจะไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่ามันเล็กเกินไปเพราะว่าอยากจะเอาทั้งสิบสองเดือนเนี่ยมาให้ดูกันนะครับนี่ก็จะเป็นตำแหน่งของอาทิตย์แต่ละเดือนแต่ละเดือนไปนะครับเราจะเห็นเลยว่าเรื่องของรูปรูปรูปดวงดาวเนาะอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือตามที่บอกนะครับว่าดาวพฤหัสหลังจากวันที่ประมาณแปดเมษายนนั้นถือว่าดีเนาะมีนามีนาวันที่สามสิบมีนาก็ถือว่าดาวราหูย้ายเข้ากัมมะนะครับเพราะนั้นพอเราเห็นในช่วงของมีนาเนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะในช่วงของมีนาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นละราหูจะย้ายเข้ามาละเนี่ยนะครับในช่วงนี้ราหูจะย้ายเข้ามาละเนาะราหูจะย้ายเข้ามานะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมสามสิบมีนานะครับก็คือประมาณช่วงประมาณนี้นะครับเริ่มสิบห้ามีนาตรงนี้เนี่ยมันจะย้ายเข้ามาละมันก็จะมาติดอยู่ในช่วง แลบของช่วงของเดือนสี่ไปนะครับราหูย้ายเข้ามาละแล้วเมษานี่นะดาวพฤหัสย้ายเข้ามาละเพราะฉะนั้นดาวที่ตกอยู่ในเรือนของอริมรณะและวินาศะที่เป็นสีแดงนะครับคุณก็จะดูว่ามันก็เป็นดาวเล็กๆทั่วๆไปละนะครับมันก็เป็นดาวเล็กทั่วไปเนี่ยตรงนี้ราศีกุมไม่มีดาวละนะครับราศีกุมไม่มีดาวไม่ค่อยมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ละนะครับดาวเล็กก็จะเดินของมันไปนะครับราหูเองอยู่ตรงนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรนะครับมีมนุษย์อยู่ใส่เข้ามาประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าดาวเนี่ยมันจะไปกระจุกตัวกันอยู่ที่เรือนอะไรครับอยู่ที่เรือนของสุภกัมมะนะครับสุภกัมมะนะในช่วงแรกๆจะไปอยู่ที่สุภกัมมะนะครับเนี่ยกัมมะสุภกัมมะสุภกัมมะสุภะนะประมาณนี้นะครับก็เยอะหน่อยเนาะเสร็จแล้วมันก็กระจายตัวต่อไปเพราะฉะนั้นถือว่าปีนี้คนลัคนาราศีกรกฎถือว่าเป็นปีที่ดีงามสำหรับคุณนะครับอ่ะเรายังไม่พอแค่นั้นนะครับไปดูกันเลยครับว่าเรามีไพ่ของแต่ละลัคนาแต่ละราศีแต่ละเดือนด้วยอ่ะโอ้ยนะในเดือนที่หนึ่งครับถ้าสมมุติรูปดาวเป็นแบบนี้นะครับรูปดาวเป็นแบบนี้แล้วกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ในเดือนที่สองเป็นแบบนี้นะครับก็คือทำนายของเดือนนี้ไปเลยแล้วกันนะสิบสี่มกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภานะครับจะเห็นว่ารูปดาวเนี่ยจากดาวสี่ที่เป็นประนะครับเดี๋ยวจะย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับจะย้ายขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเขาจะย้ายลงมาอีกนะครับเขาจะย้ายขึ้นย้ายลงตามที่เห็นนะครับจากสี่เป็นประเนาะอยู่ในอริในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการงานในการอ่าในเรื่องของการเจรจาการค้าขายนะก็จะย้ายเข้าสู่เกษตรบดีอ่าไม่ใช่ย้ายเข้าสู่เกษตรบดีย้ายเข้าสู่ดาวลัคนาราศีมังกรเป็นปัตตานีก็เรื่องของการเจรจาการค้าขายน่าจะดีขึ้นนะครับเสร็จแล้วดาวอาทิตย์เองเนี่ยถ้าจากเดือนนี้นะจากเดือนนี้เขาก็ยังอยู่ในเรื่องของปัตตานีละนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ถือว่าเนี่ยก่อนฉลองวาเลนไทน์ถือว่าคุณจะได้หนึ่ง เข้ามาในเรือนปัตตานีการงานของคุณจะชุ่มลดโอ้โหลุงโลดโชติช่วงชัชวาลประมาณนี้เลยนะครับแต่มันก็จะติดที่ดาวพฤหัสที่เป็นมรณะอยู่ดีเนาะสามสี่ก็ยังอยู่ในเรือนตรงนี้นะครับดาวจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะครับเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเดือนนี้นะครับสิบสี่มกราคมจนถึงประมาณสิบสี่ สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะเป็น Data Management นะครับผม Data Management คืออะไรครับผม Data เนี่ยเขาบอกว่า Data เอ่อ Data Manager ขอประทานโทษนะครับผมอ่ะก็คือเป็นอัศวินดาบครับผมอัศวินดาบก็แปลว่าในเรื่องของการงานเองคุณเองเป็นคนถือดาบเป็นอัศวินที่จะต้องจัดการเนาะเหมือนแบบเนี่ยถือสปอตไลท์เพื่อที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาให้กับชีวิตต้องดิ้นรนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะครับประมาณนี้ตั้งรากฐานของตัวเองให้ได้นะครับถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะครับพอไปดูที่เดือนสองครับพอเดือนสองเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหดาวอาทิตย์มันย้ายไปอยู่ในเรือนของอะไรครับย้ายไปอยู่ในเรือนของอริละพฤหัสก็ยังเป็นอริอยู่การมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนาะการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการงานลดน้อยถอยลงไปนะครับสาม หกการการเงินนะครับจากหกที่เคยอยู่ในเรือนของปัตตนิย้ายลงมาอยู่ในเรือนของมหาจักรแล้วมาเป็นอริเนาะอังคารก็ยังเป็นอริอุจาวิราชอยู่นะครับจะเห็นว่าตำแหน่งเสียยังอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้กลายเป็นแบงค์ลัสตรีมาไปนะครับอันนี้ก็คือไพ่ตัวนี้เขาเรียกว่าไพ่แห่งแมนนะครับเพราะนั้นมันก็อาจจะมีภาวะของการติดขัดเป็นอุปสรรคต่อชีวิตเกิดขึ้นได้นะครับไปต่อที่ในเดือนที่สามกันอ่าพอไปเดือนที่สามปุ๊บเนี่ยไพ่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากเดือนที่สามดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปเป็นอุจจาวิราชเนาะอยู่ในเดือนของสุภะความสุขความเจริญนะครับดาวพฤหัสย้ายยังยังไม่ย้ายราหูเตรียมตัวย้ายแล้วนะครับพอสามสิบมีนาราหูจะย้ายเข้ามาปุ๊บมันก็จะกลายเป็น money assistant นะครับ money คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของเหรียญ assistant ก็คือเรื่องของมหาเล็กมหาเล็กเหรียญเพราะนั้นก็เป็นเรื่องของการวางแผนเนาะดูจากรูปเราก็เห็นว่าเขาเนี่ยกำลังจะวางแผนในเรื่องของการคิดทำนู่นทำนี่ทำเงินเพราะนั้นก็เกี่ยวกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของสุภะนั่นเองความคิดมากคิดเยอะแต่ถ้าคุณคิดมากคิดเยอะเป็นพินทุบาทแล้วคุณไม่ลงมือทำนะครับมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับถือว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องวางแผนละในเดือนนี้นะครับไปต่อที่ในเดือนที่สี่กันนะครับในเดือนที่สี่ของคุณเองนะมันก็คือเรื่องอะไรครับมันก็คือเรื่องเกี่ยวกับดาวอาทิตย์เข้าสู่ในเรื่องของกัมมะนะครับเป็นเรื่องของการงานเป็นมหาอุดด้วยดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้ราหูย้ายเข้ามาเป็นหนึ่งแปดอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้นะครับพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นเกษตรบดีในเรื่องของสุภะแล้วนะครับเพราะนั้นเป็น Product Director นะครับ Product คืออะไรครับ Product นั้นบอกว่าเป็นคทา Director นั้นคือเป็น Queen Queen คทาราชินีคทานั่นเองเพราะนั้นมันก็เหมือนกับการที่แบบว่าส่องกล้องดูนู่นดูนี่ดูของทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการอะไรเอ่ยถ้าดูแบบนี้มันเหมือนกับเป็นเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการโลจิสติกได้ไหมเออมีการสายพานวิ่งไปแล้วก็มีการส่องดู ไอ้ของที่อยู่ในสายพานการตรวจสอบอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นหนึ่งแปดอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะครับผมไปต่อที่ในเดือนที่ห้ากันนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมทำนายแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันอาจจะละเอียดกว่านี้แต่ว่าด้วยเวลาที่เราจำกัดเนาะเราก็จะต้องพูดเร็วแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะจับใจความให้ได้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับสิบห้าพฤษภาคมจนถึงประมาณสิบห้ามิถุนายนนะครับ Product ทูนะครับ Product ก็แปลว่าคาถายังเป็นคาถาอยู่เหมือนกันคาถาทูนะคาถาสองคาถาสองคาถาก็คือการมีหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะละถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะครับเนี่ยมีดาวอังคารตกเสียอยู่แค่เดือนเดียวดวงเดียวละนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยถือว่าย้ายพุธย้ายเข้ากัมมะละพฤหัสย้ายมาเป็นสุภะเกษตรบดีละหกก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ละถูกไหมครับหกก็ย้ายเข้ามาเป็นสุภะเหมือนกันเกตก็ย้ายเข้ามาเป็นพินทุบาทเหมือนกันเนาะสุเป็นมหาอุดนะถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เป็นสองคาถาเลยนะครับถือว่าโอ้โหคุณมองการไกลที่กำลังจะไปต่อนั่นเองนะครับไปต่อที่ในเดือนที่หกกันครับในเดือนที่หกเองดาวอาทิตย์ย้ายเสียละพอดาวอาทิตย์ย้ายเสียออกมาเป็นวินาศใช่ไหมเป็นวินาศและเป็นราชาโชคด้วย Data สามก็คือสามดาบ สามดาบก็มาเลยต้องระวังแล้วฟืนไฟนู่นนี่นั่นต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเพราะว่าอาทิตย์ย้ายมาตกเสียนะครับอาทิตย์ย้ายเข้ามาตกเสียนะดาวอื่นก็วิ่งเข้าไปตามเรือนของเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเดือนที่หกนะที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นวินาศต่อไปดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นมหาจักรทับลัคนาของตัวคุณนะเขาบอกว่าอยู่ในภาวะของ Data แปด Data แปดก็เป็นเรื่องของแปดดาบอีกเนาะนิ่งตะลึงหนึ่งยันอาจจะถูกต้อนเขาอยู่ในมุมมืดอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเออบางทีเราก็ต้องแบบว่าเอาหูเป็นนาไปตาไปไล่ดีไหมหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเนาะหนึ่ง เจ็ดอยู่ตรงนี้หกเนี่ยการเงินมาอยู่ตรงนี้เก้ามาอยู่ตรงนี้เนาะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้ไหมถ้าสมมติว่ามองมองตรงนี้มันเป็นตีโกนเอาเป็นจตุสไดถ้ามีดาวอีกหนึ่งดวงอยู่ในเรือนของพันธุเนาะแปด Data หรือแปดดาบอาจจะบอกว่าอยู่ในภาวะนิ่งนะครับอยู่ในภาวะนิ่งอาจจะต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้นะประมาณนั้นไปต่อที่ในเดือนที่แปดกันในเดือนที่แปดเองเนี่ยเขาบอกว่าอ่าหลังจากนั้นอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตรบดีพุธย้ายเป็นเกษตรบดีราชาโชอุจาวิราชมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะพุธน่าจะเป็นมหาจักรอุจาวิราชราชาโชนะครับไพ่ที่ได้ออกมาก็เลยเป็นเก้าเหรียญครับก็ถือว่าดีแล้วดูสิดาวตกอยู่ในเรือนของวินาศอลิมรณะวินาศไหมไม่มีสักดวงนะครับเพราะนั้นถือว่าเก้าเหรียญถือว่าในเดือนที่แปดน่าจะดีเลยนะครับแล้วก็มาเดือนที่เก้าเป็นสะชะใช่ไหมดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มาเป็นสะชะอ่านะครับก็เขาบอกว่าเป็น Data สิบเนาะ Data สิบโอ้โหคุณพัวพันกับ Data ก็คือเรื่องของดาบเนาะดาบคาถา Product นะประมาณนี้เนาะถ้วยไม่ค่อยออกนะถ้วยไม่ค่อยออกนะออกแต่ดาบกับคาถาเหมือนกับคนลัคนาราศีกรกฎเองจะต้องแบบเหมือนดิ้นรนที่จะต้องทำนู่นทำนี่เหมือนกับ น้ำขึ้นต้องรีบตักอะไรประมาณนี้นะครับดาวสิบเพราะฉะนั้นสะช้าครับเรื่องของคนรอบข้างระวังนะครับระวังอุกาบาตจะวิ่งตกลงมาใส่เรื่องของชาวบ้านคงไม่ใช่งานของเรานะประมาณนี้ก็คุณดูจากรูปตรงนี้เขาเป็นสิบดาบความเหนื่อยเหนื่อยเรื่องอะไรเรื่องของเหนื่อยของเรื่องของสิ่งเร้าภายนอกที่เข้ามาประมาณนั้นนะครับในเดือนที่สิบครับในเดือนที่สิบเองเนี่ยเขาบอกว่าดาวอาทิตย์เป็นนิดละอืมนะดาวอาทิตย์เป็นนิดอาจจะได้รับโปรเจกต์หนักอึ้งนะเป็นหนึ่ง product หนึ่ง product หนึ่งคาถาอีกละนะครับอาจจะเป็นเนี่ยมีเรื่องของหนึ่งแปดด้วยการเปลี่ยนแปลงงานการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะครับแล้วอาจจะเป็นหนึ่งที่ไม่สู้ดีแล้วพอมาเป็นหนึ่งหนึ่งคาถาเนี่ย คนทุกคนจะต้องมาช่วยเหลือกัน อาจจะเป็นเรื่องในครอบครัว เป็นไปได้ไหมนะประมาณนั้นเนาะอืมภาระในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในครอบครัวนะแล้วก็มาต่อที่อาทิตย์ในเดือนสิบเอ็ดเป็นปุตตะบริวารสี่ก็เป็นปุตตะนะครับหกก็เป็นปุตตะเป็นปะด้วยการ merger นะครับอันนี้คือ tower นะไพ่ tower เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือภาวะจำยอมเนาะอาจจะต้องมีการ merging กันเกิดขึ้นมาอาจจะต้องมีการควบรวมอาจจะต้องมีการประจันหน้าเกิดขึ้นได้นะหก เจ็ดมาเป็นคู่ศัตรูกัน สาม หก เจ็ด ห้านะอยู่ในเรือนที่แบบว่าโยกเข้าหากันหมดเลยนะครับก็ตรงนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องระวังเดือนสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ไปต่อในเดือนสุดท้ายคือเดือนสิบสองทุกๆปีแหละคนลัคนาราศีกรกฎทุกๆปีเดือนสิบสองก็จะต้องวิ่งแข่งกันเหมือนเดิมนะครับ product นะครับก็ห้าคาถาอีกละเนาะปัญหาเข้ามาต้องลุมลุมแล้วแก้ปัญหาไปทีละขั้นทีละขั้นอาทิตย์ก็ไปตกอยู่ในเรือนของอลิสี่ก็อลิมาหกก็อลิเพราะฉะนั้นทุกๆปีก็จะกลายเป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะช่วงเดือนสิบสองของคนลัคนาราศีกรกฎนี่คือดาวทั้งปีของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับผมลองดูถ้าไม่เข้าใจก็ลองดูใหม่อีกทีหนึ่งก็แล้วกันวันนี้ละเอียดมากสวัสดีครับ